สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพามาเบิ่งผักว่าอยู่ kuwait เพิ่นมีผักกินคือจั่งบ้านเฮาบ่ เพราะว่าก่อนสิไปตลาดเฮาก็เขียนรายการว่าเฮาอยากได้อิหยัง เขาก็ไปซื้อให้ เพราะว่ามีตลาดผักขายส่งอยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ค่ะ ขับรถออกไปประมาณ 10 นาทีก็ฮอดตลาดแล้ว มันเป็นตลาดส่ง ตลาดใหญ่เลย ตลาดส่งผักเนาะ ของสดประเภทผักแบบนี้นี่ มันสิอยู่ในตู้เย็นข้อยได้ประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วก็ต้องไปซื้อใหม่เนาะค่ะ บางอย่างมันก็อยู่ได้อาทิตย์เดียว บางอย่างก็อยู่ได้โดนถึงประมาณ 2 อาทิตย์ บางอย่างข้อยก็สิเก็บเข้าช่องฟรีซเนาะค่ะ สิได้กินโดนๆ อย่างแรกที่ได้มาก็คือหมากแครอท แครอทนี่คือต้องมีติดตู้เย็น มันบ่เป็นของบ่เสียง่ายค่ะ เอาไว้ในตู้เย็นนี่อยู่ได้เป็นเดือนๆ เลย ไอ้ตัวนี้อยู่ได้อย่างมาก 2 อาทิตย์ในตู้เย็น เก็บแยกเป็นถุงๆ แล้วเราก็สิตัดไอ้พวกใบตรงเนี้ยออกค่ะ แล้วก็เอากระดาษห่อก่อน บ่ให้ความชื้นมันนั่น เฮ็ดให้เป็นความชื้นเนาะ ก็สิเอากระดาษห่อแล้วก็ใส่ถุง อันหนึ่งต่อถุงหนึ่ง เก็บไว้ในตู้เย็นโดนได้ประมาณ 2 อาทิตย์ ส่วนอันนี้ผักชี ผักชีลาวก็มีนะคะ มีตลอดเลยผักชีลาวอยู่เนี่ย คนอยู่นี่กินผักชีลาว เขาสิเฮ็ดใส่แกง ใส่ผสมกับข้าว เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า ไอ้ผักตัวเนี่ย เขาสิใส่อาหารแบบใด เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง สามกำนี่ สามกำนี่ เบิ่งผักชี เบิ่งกำ เบิ่งกำ ข้อยกำให้เบิ่ง กำบ่หุ้มเลยค่ะเนี่ย ผักชี สามกำ 50 บาท สามกำ 50 บาท ถืกบ่พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากให้อยู่บ้านเฮาขายถืกๆ จั่งซี้เด้ เบิ่งได้เปียง 50 บาทเด้นี่ เบิ่งข้อยกำก็สิบ่หุ้ม อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นผักชีจีน เบิ่งผักชีจีน แต่ว่าหน้านี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะ ผักชีจีนเพิ่นก็เลยบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าคันให้อากาศดีๆ จักหน่อยนี่ ผักชีมันสิงามกว่านี้ มันสิเป็นต้นใหญ่ อยู่นี่เขาขายผักชีเขาตัดเด้อค่ะ เขาบ่ได้หลกมาเทิงฮากเทิงต้นคือจั่งบ้านเฮาเด้ สามกำ 50 บาทคือกันจ้ะเนี่ย สามกำ 50 บาท แล้วสังเกตเบิ่ง เวลาเขามัดผัก เขาสิบ่ใส่ยางหนังสติ๊กเด้ เขาสิใส่เชือกแบบนี้ค่ะ มัดทุกอันเลย ทุกอันเลย เบิ่ง อันนี้ก็เป็น เบิ่ง บ่แม่นว่าข้อยเว้าโพดเด้ เขาสิบ่ใส่ยางหนังกะติก หนังสติ๊ก อันนี้สามกำ 50 บาทคือกัน อันนี้มันเป็นผัก เขาสิเอาไปเฮ็ดสลัดจ้ะเนี่ย เขาสิสับสับสับละเอียดละเอียด แล้วก็ใส่กับมะเขือเทศ เฮ็ดเป็นสลัดกินเนาะ ใส่น้ำส้ม ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง ใส่พริกไทย เนี่ย เขาสิเฮ็ดเป็น เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่เบิ่งมื้อหลังก่อนจ้า เนี่ย ตัวนี้เป็นสลัดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสะระแหน่เนาะ สะระแหน่คือกัน 2 กำ 50 คือกันนี่ เขาสิขายเป็นจั่งซี้วันเถาะ ถ้าผู้ใด มันสิมีพ่อค้าเนาะ ไปฮับของแบบเนี่ย แล้วก็มาแยกขาย แต่ว่าส่วนมากเขาสิขายเป็นกำใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะจ้า เขาบ่มีว่าขายเป็นสองสามต้น คือจั่งเฮ็ดคือจั่งอยู่บ้านเฮาเด้ บ้านเฮามันให้น้อยโพดเนาะ จั่งผักชีจั่งซี้ก็เป็นกำจั่งซี้ กำบักใหญ่เด้อ เบิ่งกำ ข้อยกำให้เบิ่งเพีย เบิ่งอันผักบุ้ง ผักบุ้ง สงสัย เบิ่งผัวข้อยไปซื้อมาให้ เบิ่ง บ่ตรวจเบิ่งข้างล่าง เบิ่งเขาเอาอันเก่าให้ที่ใดบุ เหลืองหมดแล้ว แต่ว่าข้างหน้ากล่องนี่เขียวสดงาม บัดพอใต้กล่องเขาสอดไส้ มันเป็นสีเหลือง มันเก่าแล้ว เบิดเนี่ย ผักบุ้ง 50 บาท ได้จักกำนี่ ได้หกกำจ้ะ ผักบุ้งได้หกกำ 50 บาทคือกัน อันนี้เป็นบักพริก แต่ว่าบ่เผ็ดปานใด อันนี้เผ็ดกลางเด้อจ้ะ ข้อยก็สิมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดขวัญออก เด็ดขวัญเสร็จแล้ว ข้อยก็สิแยกไว้หน่อยหนึ่งไว้ถ้ากินสดๆ แล้วที่เหลือข้อยก็สิเข้าช่องฟรีซเลยจ้ะ เพราะว่ามันกินบ่ทันเนาะ เอาเข้าช่องฟรีซ เวลาเฮาอยากตำแจ่วตำป่น เฮาก็เอาออกมาคั่วใส่หัวหอมกระเทียม เฮ็ดไว้ถ้ากินระยะยาวได้เลยจ้ะ นี่ซื้อมาเข่งหนึ่ง เข่งนี่บ่รู้ว่าจักบาท แต่ว่าก็บ่แพงดอกจ้ะ พอซื้ออยู่ ถูกอยู่ อันนี้เขาเอิ้นว่าคูซ่า คูซ่า ทางแขกเขาก็สิเอามาเฮ็ดยัดไส้แล้วก็แกงใส่มะเขือเทศเป็นน้ำซุปเนาะจ้ะ แต่ว่าข้อยบ่ค่อยเฮ็ดดอกแบบนั้น ข้อยสิเอามาต้มจืดยัดไส้ตามสไตล์ของข้อยใส่วุ้นเส้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่ง ข้อยสิเฮ็ดคล้ายๆ มะระยัดไส้ แต่ว่าข้อยสิใส่คูซ่า อันนี้ก็ต้นหอมบ้านเฮา คือจั่งบ้านเฮาเลยจ้ะ แต่ว่ามันสิเป็นต้นใหญ่เนาะ สองกำนี่ก็ 50 บาทจ้ะ ต้นหอม ผักอันนี้เพิ่น คนอยู่นี่เขาเอิ้นว่า เบิ่งดู เบิ่งกำ เบิ่งกำผัก เบิ่งกำผักอยู่นี่ ข้อยกำบ่หุ้มเลย ผักตัวนี้เอิ้นว่าจอร์เจีย อารมณ์มันสิคล้ายๆ ผักกาดกระจ้อนบ้านเฮาเลยจ้ะ มันสิมีกลิ่นรสชาติเฉพาะของมันตัวเนี่ย กินกับข้าวหมกไก่ ข้าวหมกเนื้อ กับแกงเนื้อ แกงไก่อิหยัง กินได้กับสารพัดเลย คล้ายๆ ผักกาด ผักอิหยังกัน แต่ว่ามันสิมีกลิ่นเฉพาะตัว ข้อยก็มักอยู่ตัวเนี่ย แต่ว่าบางคนบ่ชอบก็สิว่าบ่ชอบแล้ว มันสิมีกลิ่นรสชาติของมัน โดยเฉพาะเลยจ้ะนี่ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้กะหล่ำเนาะจ้ะ กะหล่ำสองหัวนี่ก็ 50 บาทคือกัน มันสิมาเป็นแพ็ค อันนี้คือผักพวกนี้ ข้อยเอาออกจากกล่องหมดแล้ว เอามาเคลียร์เฮ็ดให้มันดูดีให้พวกเจ้าเบิ่ง แต่ว่าตามที่มาน่ะ มันสิมาเป็นกล่องแบบนี้ เฮาก็ไปหาเลือกเอาว่าเฮาสิเอาแบบใดเนาะจ้ะ ส่วนผลไม้ข้อยก็สิซื้อประมาณนี้นะคะ มันก็สิมีหลักๆ เลย ข้อยก็สิมักซื้อองุ่นติดไว้ตู้เย็นเนาะ องุ่นก็สิมาเป็นกล่องเป็นแพ็คคือกัน แพ็คหนึ่งมันก็สิมีสามถุงมาจั่งซี้เนาะ ข้อยที่ต้องมีติดตู้เย็นอยู่นี่ก็คือ บักแตงกวาจ้ะ บักแตงกวา บักแตงกวาอยู่นี่สิเป็นลักษณะแบบนี้ สิเขียวสดแบบนี้ กล่องหนึ่ง แพ็คหนึ่งนี่สองถุงนี่เนาะ มันสิมาเป็นแพ็คเป็นกล่อง กล่องหนึ่งก็อยู่ประมาณ 60 บาท ทุกบ้าน คิดว่าทุกบ้านน่ะต้องมีติดตู้เย็น เพราะว่าคนอยู่นี่เขากินบักแตงกวาคล้ายๆ เป็นผลไม้ เป็นผักกินเล่น นั่งอยู่ซื่อก็เอามากัดกินกล่อมๆ จั่งซี้จ้ะ กับแครอทเขามักกินเล่นกันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหมากอินทผลัมสด แต่หน่วยมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด อันนี้เขาเอิ้นว่า ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิคล้ายๆ ว่าลูกพีชเด้ ลูกพีชหรือว่าลูก คิดว่าเป็นพีชล่ะ เพราะว่ามันแฮ่งหน่วยน้อย แต่ว่าข้อยบ่มักกินปานใด อันนี้ก็สิเป็นบักเดื่อเนาะจ้ะ หมากม่วง แล้วก็ส้ม อันนี้ลูกพลับเด้ เขาเอิ้นว่าลูกพลับหรือลูกพลัม ประมาณเนี้ยจ้ะ บักแตงโมเนาะ อันนี้คือหลักๆ ที่ข้อยมักสิซื้อติดตู้เย็นไว้ พวกเป็นผลไม้พวกนี้ ข้อยสิบ่ล้างเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าล้างแล้วผลไม้มันสิเสียเร็ว ข้อยสิเอาออกจากแพ็คที่เขาเอามาจากตลาดเนี่ย ข้อยสิเอาออกมาใส่ตะกร้า ตะกร้าไว้แบบนี้ แล้วข้อยสิเอากระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่ากระดาษอิหยังก็ได้มาปกไว้ แต่ว่าข้อยสิบ่ใส่พลาสติก เพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกมันสิเป็นหยดน้ำลงแล้วมันสิเฮ็ดให้มันเสียตื่ม ข้อยสิบ่ล้าง ข้อยสิเอาเข้าตู้เย็นแบบนี้เลย เวลากินจั่งค่อยเอาออกมาล้าง มันจั่งค่อยสิอยู่ได้โดน ถ้าเฮากิน เพราะว่าข้อยอยู่กันแค่สามคนพ่อลูกเนาะ พ่อแม่ลูก มันกินบ่ทันจ้ะของพวกเนี่ย คือถ้าบ่กินภายใน 1 อาทิตย์เนี่ย ของมันก็สิค่อยๆ เสียเนาะ ก็คือบ่ซื้อมาหลาย ก็ซื้อประมาณเนี่ยค่ะ ก็กินมื้อละนิดละหน่อย เดี๋ยวข้อยขอตัวไปล้างแล้วก็จัดของเข้าตู้เย็นก่อนเด้อจ้า มื้อหลังสิพามาเบิ่งใหม่ว่าเฮ็ดอาหารจั่งใด แล้วก็วิธีเก็บของไว้ในช่องฟรีซมันมีหยังแหน่ เดี๋ยวมื้อหลังมาเจอกันค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ